อ่ะก็ได้ปล่อยให้คิดกันนะก็ไม่ถึงห้านาทีแล้วครับ ก็ไม่ต้องอะไรบ้างเราเราก็รู้อยู่แล้ววิธีการเวลาเราจะแนะนำใครเพื่อการอยู่ร่วมนะครับก็คือ ผลของการแนะนำต้องมีวัตถุประสงค์คือ ไม่เบียดเบียนทั้งตัวเราและตัวเขา ในความหมายคือสามารถที่จะ เป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะที่ทำให้เขากับเราเนี่ยสามารถเจริญก้าวหน้าในการอยู่ร่วมกัน ก็เลยเราจะเริ่มนะครับ โจแนะนำหน่อยโจ
อืม แรกเลยครับผ้าเช็ดเท้าครับ
ครับ อะไรนะ
ผ้าเช็ดเท้า
โจบอกว่าผ้าเช็ดเท้ายังไงครับ
คือต้องให้พร้อมใช้งานเสมอ
ผ้าเช็ดเท้าต้องพร้อมใช้งานเสมอ มีน้องงงแน่ครับอยู่ที่บ้านผ้าเช็ดเท้ากูก็ขมุกขมัวเหตุผลครับ
ก็คือ ผ้าเช็ดเท้าที่อยู่ข้างล่างหรือว่าตรงไหนก็ตามครับมันเป็นจุดที่เราต้องใช้งานกันบ่อยๆ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเราจัดให้มันแบบเข้าที่เข้าทางแล้วพร้อมใช้งานแบบเข้าไปปุ๊บเลยเดือดเช็ดเท้าได้
ครับ อืม
แล้วแต่ให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมคนอื่นก็พร้อมมาใช้งานต่อได้เลยครับ
มีใครว่าเหตุผลเขาครบถ้วนไหมครับตามที่เคยถูกแจ้งไปมีเหตุผลอื่นไหมครับ
มีนะ
พี่ออมครับตอบ
เออเขาบอกเออพี่ซันบอกว่ามันเป็นกฎระเบียบที่แบบจริงๆมันก็ไม่นับว่าเป็นกฎระเบียบหรอกครับแต่ มันนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเล็กๆที่จะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ เราไม่พลาดสิ่งสำคัญไปมากกว่านี้ก็คือ ขนาดสิ่งเล็กๆเนี่ยครับเรายังใส่ใจครับ
ครับก็คือใช่ครับผ้าเช็ดเท้าเป็นเป็นโมเดลของสิ่งที่อยู่ต่ำที่สุดดังนั้นโอกาสที่ถูกสนใจสนใจเนี่ยน้อยมากแต่เกิดเราให้สนใจสิ่งที่ไม่เคยถูกสนใจนั้นนั่นก็แปลว่าสติ
สิ่งใหญ่ๆเราก็จะใส่
ของเราก็ต้องรวดเร็วมากขึ้นในการจะเห็นมันได้ เพราะการต้องพยายามจะเห็นในสิ่งที่ไม่เคยพยายามจะเห็นเท่ากับเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรู้ มีสติรู้โอเคเข้าใจนะดังนั้นไม่ได้บ้าเรื่องผ้าเช็ดเท้านะครับ